เรือกับปั้นสิบล่ะ
ขึ้นไปด้านบนแล้วครับ เห็นบ่นกันว่าเหนื่อย
ไม่คิดจะขอบคุณเรื่องกะเพราหน่อยเหรอ นี่คุณจะเมินผมไปถึงไหนเนี่ย
นี่ไงครับ ผมกำลังจะขอบคุณเชฟ
นี่คุณจะทำอาหารให้ผมกินเหรอ
ครับ ตอบแทนเมื่อวันก่อนที่เชฟทำผัดกะเพราผมกินไง วันนี้ผมเลยทำผัดกะเพราให้เชฟกินบ้าง
นี่คุณคิดสูตรเองเหรอ หรือว่าไปเอาสูตรมาจากไหน
แม่ผมเคยทำเมนูนี้ให้กิน ผมจำได้แต่รสชาติ ผมไม่รู้ว่าแม่ใส่อะไรลงไปบ้าง ผมเลยพยายามลองแกะสูตรจากรสชาติที่ผมเคยกินดู จนออกมาเป็นจานนี้ครับ
ทำได้ขนาดนี้เนี่ย ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ เมื่อไหร่คุณจะภูมิใจในตัวเองสักที วันนี้คุณเพิ่งชนะมานะ ไม่ดีใจเหรอ
ถึงผมจะดีใจ แต่ผมรู้สึกผิด เพราะออโต้เก่งกว่าผมจริง
ของแบบนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ เส้นทางของคุณเพิ่งเริ่มขึ้น ยังมีเวลาอีกเยอะ แต่ผมชื่นชมคุณนะ ที่วันนี้คุณช่วยปั้นสิบในครัว
ชมกันขนาดนี้จะเอาอะไรเหรอครับ จะสั่งงานให้ผมไปช่วยปลูกต้นกะเพราอีกหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ให้ช่วยอะไร แค่จะให้รางวัลจิตพิสัยซะหน่อย
ชอบที่เธออยู่ตรงนี้ ชอบที่ได้อยู่ตรงนี้ ชอบทุกเรื่องที่ฉันได้ทำกับเธอ ชอบเธอมากที่สุดเลยนะ ชอบที่เธออยู่ตรงนี้ อยากให้เธออยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างกันเรื่อยไป มองตากัน